ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว ก็คือท้อมากชีวิตฉันนะ คือตายตายอย่างเดียว คือพิการอย่างเดียว นี่ถ้าไม่มานะพิการแน่นอน ชื่อมุทิตานะคะ อยู่ที่ประเทศแคนาดาอาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดามา 20 กว่าปีนะคะ ก็เป็นแม่บ้านแล้วก็ขับรถช่วยสามี สามีเนี่ยเป็นชาวเกษตรกรค่ะทำประมาณ 3,000 เอเคอร์ วันนั้นคือทำความสะอาดอยู่ค่ะ ก็เงยคอ เงยคอแล้วก็ทำความสะอาดเพดานใช่ไหมคะ แล้วก็คอก็ล็อกเลย ล็อกเลยหันไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย ตอนนี้ก็เริ่มปวดละ ปวดคอร้าวลงแขน แล้วก็ปวดจนกินข้าวกินอะไรไม่อร่อยเลย ปวดอยู่ตลอดเวลาคือรบกวนมากทำอะไรก็คือไม่ enjoy life ทำอะไรก็จะหงุดหงิดมีอาการตลอด 24 ชั่วโมงมา เป็นเกือบ 10 ปีนะคะ กินยาแก้ปวดก็ไม่ไหว ไปทำหมอดัดกระดูก ฉีดยาสเตียรอยด์เข้าที่โพรงเส้นประสาท ใช้กระแสไฟฟ้าคลื่นวิทยุ เข้าไปทำลายเส้นประสาทไม่ให้มีอาการปวด ก็ผ่าตัด ก็ใส่กระดูกเทียมเข้าไป2ซี่ ก็ช่วยไม่ได้ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว ก็คือท้อมากชีวิตฉันนะ คือตายตายอย่างเดียว คือพิการอย่างเดียว นี่ถ้าไม่มานะพิการแน่นอน จนกระทั่งมาเจอคลิปของคุณหมอใน TikTok ครอบครัวบอก you บ้า TikTok มัน fake นะ TikTok เนี่ย เชื่อถือไม่ได้ แล้ว you ไปติดตามหมอใน TikTok น่ะ จะเชื่อถือได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูรีวิว คนที่เขามาผ่าตัด คนที่เขาเคยพบคุณหมอ เขาก็หายทุกคน ก็ดูมาเรื่อยๆ ดูมาเรื่อยๆ ก็ searching ดู โอเค ฉันมั่นใจแน่นอนละว่าคุณหมอเมธีเนี่ย เขาเป็นหมอเฉพาะทางจริง ๆ แล้วก็ฉันสุดๆแล้วนะ ฉันปวดมาก ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะช่วยชีวิตฉันไว้ละ ก็เลยตัดสินใจมาค่ะ นั่งเครื่องมา 21 ชั่วโมงไม่ได้หลับได้นอนเลย ก็มาทำ MRI ทำเอ็กซเรย์ทำตรวจทุกอย่าง วันรุ่งขึ้นปุ๊บผ่าตัดเลย ตัดสินใจผ่าตัดเลย
ของคุณมุทิตาเนี่ยคือเขาปวดมานานมากนะครับแล้วก็เคยผ่าตัดมาแล้วเนี่ย แล้วก็ผ่านการรักษามาหลายรูปแบบมากนะครับตั้งแต่เปลี่ยนหมอนรองแล้วก็ไปจี้ตัว radio frequency นะจี้ที่คอเนี่ยจี้มาแล้ว 4-5 ครั้งนะครับอาการปวดก็ยังไม่หายไปนะ คือพวกนี้เวลาปวดมานานๆมากๆบางทีความปวดมันฝังอยู่ในเส้นประสาทเราฝังอยู่ในความรู้สึกในความทรงจำของเรา อันเนี้ยจะแก้ยากกว่าเคสปกติจุดที่เป็นเนี่ยมีหลายตำแหน่งถ้าเกิดเราทำผ่าตัดเนี่ยเราก็ควรจะแก้ให้หมดเพราะว่าเคสพวกนี้เขาเซนซิทีฟมากอยู่แล้วเนื่องจากปวดมาเรื้อรังนะครับ ต้องแก้ให้หมดทีเดียว นะแล้วก็ให้แผลเจ็บน้อยที่สุดนะครับเราก็เลยทำการผ่าตัดส่องกล้องนะเจาะแผลรูเดียวนะครับทำไป3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นแผลผ่าตัดจะไม่เจ็บทำเสร็จเนี่ยถ้าเราแก้ถูกจุดจริงๆแล้วเพียงพออาการจะหายไปครับผม
พอตื่นขึ้นมานะ โอ้โห คือสบายตัว สบายตัวแล้วก็ความปวดหายไปไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันเป็น feeling ที่ amazing มาก feeling ที่ไม่เคยได้รับแบบนี้มาก่อนอะอุ๊ย ฉันผ่าตัดเหรอเนี่ยทำไมเหมือนปกติเลย ไม่มีอาการปวด ไม่มีอาการอะไรเลย คือเหมือนปกติธรรมดาทำอะไรทุกอย่างได้เอง แตกต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เหมือนชีวิตเหมือนคนใหม่เลย คือความเจ็บปวดมันหายไปละ โลกใหม่ มีชีวิตใหม่ ตัดสินใจถูก 100%เลยค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่เขามีปัญหาแบบเนี้ย ให้มาพบคุณหมอก่อน คุณหมอเขาก็จะมีวิธีแนะนำแล้วก็มาพูดคุยกับคุณหมอก่อนว่าเคสของเรามันหนักแค่ไหน จะทำแบบนี้ผ่าตัดแบบนี้จะหายไหม ก็จะแนะนำเข้ามาแบบนี้นะคะ คือคุ้มมากเลยนะคะ คุ้มจริงๆ ยิ่งกว่าคุ้ม บินตรงมา 21 ชั่วโมง ไม่ได้หลับไม่ได้นอน 2 วัน 1 คืน มาถึงทำ MRI ทำเอ็กซเรย์วันรุ่งขึ้นผ่าตัดปุ๊บ วันรุ่งขึ้นหายปวด Amazing มาก ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วแบบเนี้ย คือดีใจมากเลย จากแคนาดามากรุงเทพก็แค่ปากซอย รอวันนี้มาแบบเป็น 10 ปีนะคะรอมากคือมันฟรีจากการเจ็บปวดเนาะ Amazing hospital, amazing doctor, amazing staff.